สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในครอบครัวหมูจิอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปดูคลิปใหม่กันเลย
เฮ้ย ซีนี่เรามาอยู่กันที่ไหนอะ เอ้าถามซีจะไปรู้ไหมล่ะ เอ้าเผื่อซีรู้ไงซีได้หลับไปกับฉันหรือเปล่าอะตอนฉันหลับอยู่อะ พวกเราโดนลักพาตัวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ซีอะจำได้แค่ว่าตอนนั้นน่ะนะเรากำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเห็นโพสต์ใน Facebook บอกว่าประกาศว่า ว่า ทำงานนี้เราจะได้เงินสิบล้านน่ะ ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าฉันบอกเธอไปว่าตกลงจะทำอ่ะ ก็ใช่นะสิซึ่งงานเนี้ยฉันเห็นว่ามันแลกกับชีวิตนะต้องไปหนีเจ้ากล้วยอันเนี้ย นั่นแหละ น่ากลัวมากเลยอ่ะ แค่เสียงเพลงก็น่ากลัวแล้ว ทุกคน เอาล่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่อง Baby Magico ซึ่ง วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมบันน่าอะไรสักอย่างนั่นแหละซึ่งเราเข้ามานะคะเพราะว่าเห็นคลิปของยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆเนี่ยเขาลองเล่นกันใช่ไหมเมื่อหลายหลายเดือนที่แล้วหลายน่าจะประมาณปีที่แล้วด้วยซ้ำแล้วเมจิอ่ะเพิ่งมาเห็นไงก็เลยแบบอยากลองเล่นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดช้าเกินไปต้องขอโทษด้วยคือเมจิเพิ่งจะเคยเล่นนะคะแต่ว่าไม่ใช่เพิ่งเล่น Roblox นะเล่นตั้งแต่อายุห้าหกขวบแล้วเนี่ย Roblox อ่ะก็คือเรามาอยู่ในเกม Roblox แล้วก็อยู่ใน map Banana อะไรสักอย่างนี่แหละ คือ คือเออเดี๋ยวจะขึ้น ชื่อไว้ตรงหน้าจอเลยนะคะคือมาตัดต่อทีหลังไง เออ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูคนอื่นเล่นกันก่อนไหมจะได้เข้าใจ คือหนีจากกล้วยตัวไหนอะยังไม่รู้เลยอะเฮ้ยนี่คือกล้วยเหรอเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ มีแต่กระดูกด้วยอะมันเหมือนขวดน้ำยังไงอะทุกคนมันเหมือนขวดน้ำมันเหมือนขวดน้ำมากเลยขวดน้ำเดินได้เหรอ คืออะไรยังไงมีฝาด้วยหรือว่านั่นมันคืออะไรมันคือใบไม้เหรอ มันคือสีเขียวบนหัวกล้วยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะไม่ใช่คนชอบกินกล้วยนะ อะไรเนี่ยมันบอกว่าไม่มีทางออกไม่มีทางหนีเอ้า อีหนูเดินผ่านกล้วยทำไมเนี่ยเอ้า ทำไมเขาไม่ตายอ่ะ อ๋อเพิ่งสังเกตว่ามันมีสามหัวใจ งูเขาบอก banana see you อ๋อ ประตูเปิดแล้ว อีหนูเร็วหัวใจเหลือหนึ่งดวงแล้วเนี่ย อีหนูหาย อ้าว โอ้ หนึ่ง สอง สาม ที่เหลือตายหมดเลยค่ะ รอดสามคน โอ้ มันย่อแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อืม ขอนั่งยองๆขี้หน่อยดิ ขอนั่งขี้แป๊บ <laughs> ว้าย โดนเผาจนไหม้ตัวสีดำเลยเหรอเธอ โอ้เขารีเวลยี่สิบหกแล้วนะเนี่ย สิบห้า อันนี้แปด โอ้โห เราคนละระดับกับเขาเลยอะ คนนี้หก ส่วนเราน่าจะศูนย์หรือเปล่าน่ะ เฮ้ย มันมีหลายแมปแล้วนี่ เล่นแบบนี้ได้ปะ น่าอยากเล่นแบบสีเขียวเขียวอะ เฮ้ย เอาแบบนี้ทางออกดีกว่า เอาแบบหนีอ่ะ หนีง่ายๆอ่ะ หนูก็อยากได้อันนี้อ่ะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี ระดับผู้เล่นที่กากที่สุดก็คือเมจินั่นเอง Banana Eat ฮะ ฉันเป็น โอ้ทุกคน โคตรไอ้นี่เลยอ่ะ โคตรแบบ lucky มากเลยอ่ะ lucky แปลว่าโชคดีนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้นะ คือ เรามาแล้ว เออ เก็บเหรียญไปด้วยนะ เอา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 บาเลีย บาเลีย บาเลีย บาเลียมาอีก บาเลีย อืม ตอนนี้เจอคนแล้วนะคะ ซึ่งงับไปอีกหนึ่งที อีหนูเหลือหัวใจหนึ่งแล้วนะ เหลือแค่หนึ่งหัวใจแล้วนะ เออ กินแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวคนสิต้องกินกล้วย ไม่ใช่กล้วยต้องกินคน คือเราต้องไปทางโน้นนะทุกคน โอ้โห บอกเลยแกไม่รอดหรอก อืม กินไปแล้วหนึ่งนะคะ กินอีกหนึ่ง กินอีกหนึ่ง ว้าย หัวแดงโดนเข้าซะแล้ว ย่า เป็นไงล่ะกลยุทธ์หลอกของเมจินะคะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปสี่นาทีแล้วทุกคน อุ้ย ย่า เราต้องดูตามตู้อะไรแบบนี้ด้วยนะ คือไม่มีนะคะในตู้ไม่มี เฮ้ย มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ว่าคนจะอยู่แถวนี้ เพราะว่าอยู่แถวนี้กันประมาณสี่คนแล้วมั้งน่ะ ทำไมกล้วยมันเดินยากจังเลยอะ คือเหลือเวลาสามนาทีแล้วนะคะ แม่จิ๋วว่าเราต้องไปหาตามเค้ก ตามประตูแล้วล่ะ เขาจะอยู่ตามประตูหรือตามเค้กอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเค้ก ไม่เอาเหรอ หรือว่าเห็นว่าเฝ้าอยู่ คือตัวนี้เป็นตัวที่กากที่สุดในโลกนะคะ ถึงมันจะฆ่าได้ รู้แหละ อันนี้มันคือสัญญาณบอกอะไร โอ้ย มันมีคน ทำ quest นี่ งั้นแสดงว่าต้อง อยู่แถวนี้แหละ วางกับดักไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เอาน่า นั่นไงคนจริง เฮ้ย หายไปแล้วอะ คือรู้สึกว่าตานี้อยากยอมแพ้มากๆเลยทุกคน คือเราไม่เจอใครเลยอะ พวกคนมันไปไหนกันวะ ใครเล่นเป็น hunter นี่ก็แปดนาทีแล้วนะเธอ อ้าว ชุดดำ ฉันเห็นเธอชัดๆเลยนะเมื่อกี้ อยู่ในตู้เปล่า คือเรากำลัง เฝ้าประตู เอ้า โอ้โหเราจัดไป สี่ศพนะคะ แต่ไอ้ดำมันรอดอะคือไอ้ดำมัน หาทางสู้จริงๆอะค่ะทุกคนคือแบบจุ๊กเก่งมากอะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องคงพอแค่นี้ละมั้งตาเดียวพอ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าหรือวันหน้านะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์หรือกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็แชร์ความสนุกให้กับเพื่อนๆนะ และเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย